สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วิชาดนตรีนะคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะบอกว่า เอกสารวิชาดนตรีที่ครูให้ไปนักเรียนทำได้เลยค่ะ สามแผ่นแรกเนี่ยคุณครูสอนไปหมดแล้วนะคะ ส่วน อันที่ 4 คือเพลงพื้นบ้านนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะได้เรียนกัน นะคะ ให้นักเรียนทยอยทำได้เลยค่ะ นะคะ ค่อยๆทำ นะคะทีนี้วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของดนตรีพื้นบ้าน นะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะดีค่ะนะคะ เราก็มาดูดนตรีพื้นบ้านกันนะคะ ทีนี้ดนตรีพื้นบ้านเนี่ย ในแต่ละท้องถิ่นน่ะมันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งความเป็นอยู่หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันก็ต่างกันนะไปตามวัฒนธรรมและประเพณีของท้องถิ่น นะแต่ละภาคนะคะ ทีนี้ มันก็มีการสืบทอดกันมาตามภูมิปัญญาของคนในอดีตนะเขาถึงบอกว่าดนตรีพื้นบ้านเนี่ย มันก็บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ของคนในอดีต แล้วก็ถือเป็น มรดกทางวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ แล้วก็สืบทอดต่อไป นะคะทีนี้หัวข้อของเพลงพื้นบ้านนะคะเขาบอกว่าเพลงพื้นบ้านเนี่ยมันก็จะต้องเป็นบทเพลงที่เกิดมาจากคนในท้องถิ่นนั้นๆ แล้วก็คิดรูปแบบการเล่น การร้องนะเป็นบทเพลงที่มีท่วงทำนอง และภาษาก็เรียบง่าย ก็เน้นความสนุกสนานรื่นเริงนะคะแล้วก็ใช้ในโอกาสเช่น วันสงกรานต์หรือวันลอยกระทง นะคะหรือบางครั้งโอกาสที่ได้มาทำงานแบบร่วมแรงร่วมเพื่อทำงานกันอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะ เช่นการเกี่ยวข้าวการนวดข้าวเป็นต้น หัวข้อต่อไปนะคะคือจุดประสงค์ของการเล่นดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะคะ เรามาดูอันที่1นะคะ1เพื่อความบันเทิงใจนะคะก็นิยมเล่นในงานเทศกาลหรืองานรื่นเริงต่างๆนะคะอันที่2เพื่อร้องประกอบการทำงาน เช่นการดำนาการเกี่ยวข้าว นะประกอบกับคนไทยเนี่ยมีนิสัยที่ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะก็คือจึงทำไงคะ ก็ร่วมกันทำงานเป็นหมู่คณะ เขาเรียกว่าการลงแขกนะคะต่อมาก็ได้คิด ร้องเพลงเพื่อความเพลิดเพลินไปกับการทำงาน เช่นเพลงเกี่ยวข้าว เพลงอีแซว เพลงฉ่อย นะคะ ต่อไปอันที่3เพื่ออะไรอีกนะ ก็คือ เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะ ก็คือเป็นเพลงที่ร้องและเล่นในเฉพาะชุมชน อาจจะเป็นการประกอบประเพณีทางศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆก็ได้ เช่น การร้องเพลงแห่นางแมว เพื่อขอฝนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูความสัมพันธ์ของวิถีชีวิตไทย กับดนตรีและเพลงพื้นบ้านในแต่ละภาคนะคะ เราก็มาดูอันที่1กันนะคะ เขาบอกว่าดนตรีพื้นบ้านทางภาคเหนือเนี่ย มันก็จะมีทั้งบรรเลงแบบเดี่ยวและรวมวงนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเราฟังดนตรีของทางภาคเหนือแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึก นุ่มนวลอ่อนหวานนะคะ ขนาดการพูดการจาของเขาเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ เขาก็จะบอกว่าไปไหนเจ้านะคะ อย่างนั้นนะคะ มันก็จะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ของชาวเหนือนะคะ ที่มีชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ นี่เครื่องดนตรีที่ใช้นะคะ มันก็จะมีสล้อซอซึง แล้วก็กลองแอลนะคะ เพลงพื้นบ้านทางภาคเหนือนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลอ่อนหวานนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย แล้วก็มีความสนุกสนานนะคะ ทีนี้เพลงที่นิยมนำมาร้องก็คือเพลงจ้อย เพลงซอ ต่อไปนะคะ ภาคกลางนะคะ เราก็มาดูว่าดนตรีพื้นบ้านภาคกลางเนี่ย จะเป็นดนตรีที่มีการถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่ นะคะ และกิจกรรมของคนทางภาคกลางนะคะ เพราะว่าอะไรบ่งบอกถึงนิสัยของความสนุกสนานของคนภาคกลางนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ก็ส่วนใหญ่เป็นกลอง นะ เช่นกลองยาว กรับ ระนาด อย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะ เพลงพื้นบ้านภาคกลางนะ อะไรบ้าง เช่น ตัวอย่าง เพลงเกี่ยวข้าว เต้นกำลำเคียว เพลงเรือ เพลงอีแซว เพลงลำตัด เพลงกล่อมเด็ก สัปดาห์นี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ